ที่บ้านหอย
ว้ายเหรอ อืม อืมไม่เหรอ
วิววิวทุ่งนาวิวภูเขา
โอ้ย น่ะลุกขึ้นเช้ามานั่งจิบกาแฟแล้ว ความหอมเสียอย่างดีเลยเว้ย เอ้ยอย่างสวยเนาะ
กระเหรี่ยงขาวดำ
เรื่องขาวดำมันเนี่ยหาดูยากนะ
ยังชุ่มชื้นมันยังชุ่มชื้นอยู่
แม่นแล้ว
โอ้ลึกเลย
ภาคเหนือเนาะ
ตอนเช้าหมอกลง บางทีมันใช้บางทีมันใช้ภาพโดรนถ่ายมันขึ้นโดรนถ่ายมาเห็น หลังบ้านหลังน้อยอยู่ตรงนั้นอย่างสวยมันถ่ายก็โดรนอ่ะ
มองเห็นเออ ฉลาดเนาะ
ถ่ายเครื่องโดรน
อยากอยากได้ไหมจะได้ซื้อให้
ก็เขาถ่ายมันเนี่ยเก่ง
ประมาณสามสามพัน
เขาถ่ายมัน
รถรีโมท
ต้องขออนุญาตด้วยไง
เออ ไม่เป็นไร
ตัวต้องขออนุญาตไหม
เออ
โอ้
ไม่เครียด
ว่าแต่
รอมันแบบ
ว่าจะ
สบายมาก
ว่าจะเหลือง
ของผมใหญ่ๆพร้อมเลย
พารวยอยู่มหาราชพารวย
ไม่สบายไหมทีนี้
ไม่สบาย
ไว้ไหมเวิร์ก เวิร์กเขาพี่
ทางกระบวยเลยเนาะเล่นทางกระบวยเลย
เดี๋ยวเขาขี้
เรียนแบบนี้แหละ
เดี๋ยวเขาขี้
<laughs> ง่ายดีนะ
ง่ายดี
เออ
เอ้ยแต่เขาเปลี่ยนไปเป็นเรื่องเ
ทำไงจะง่ายดีที่สุดนี่แหละ ผม
เอาปิด
ผมไปกระโถกผมไปชุดนี่วันก่อนนี่ ผมไปไอ้ เดินในนั่นคนมองเต็มเลยครับ ผมจะพยายามนะ
คนบ้าคนบ้ามากันเลย ก็คนบ้า
อ๋อจริงๆนายคนมองเต็มเลยผมไปชุดนี่เดี๋ยวผมไปเสียค่าน้ำผมเดินออกมาเสร็จแล้วผมมาเดินตลาดอีตรงที่ตอนเย็นน่ะ ก็ในอีตรงข้างน้ำเพื่อน แม่คนมองสาดเซเลยผมว่าเอ้าเขามองอะไรเว้ย แล้วก็เดินขาขะแยกขะแยกด่าเนาะ
นี่คุยเดี๋ยวคุยเลย
โอ้ครูที่ว่าอยู่แม่ฮ่องสอนใช่ไหมล่ะเออ
วัน
วันนิสา
โรงเรียนมันไม่อง
เออ
มันคามุงสังกะสีด้วย
เออยังสวยเนาะที่จริงอย่างนี้ก็งามเช่นเนาะว่าไปแล้ว
เออ ไอ้มิวยังไงเทียนอยู่จ้ะ
เออแค่นี้ก็งามเช่นทำป้าย
สังกะสีสังกะสีมาก่อนมันสมสีสวยเลย
อืม
นี่สวยกว่านี้อีกนี่ให้ดูนี่ ผมให้ดู
เออเอ็งเอ็งดูถูกสังกะสีเดี๋ยวนี้ว่าไปแล้วเนาะทำเป็นที่คุ้มป้ายกัน
เป็นไม้คู่ดอย
นี่
คู่ดอย
สวยกว่าที่พ่อเห็นอีกนี่นี่
ไหน
เห็นแล้วเคยเห็นแล้วเห็นแล้วดู
ไหนดูดู ไหนดูดู
สังกะสีเก่า
อ่า
มาก็
เนี่ยเดี๋ยวจะได้เป็นตัวอย่างหนึ่งผมก็มีวาย
ไอ้มิว
หลูเบี้ยนี่
เอ
ทำทีเวลาก็
อ
หลูเบี้ย
เวลากาแฟอะไรมิวสวยเดี๋ยว
ดู หลูเบี้ยนี่ดู
ดูมาดู บุหรี่กาแฟ
หลูเบี้ยหลูไหม
ร้อนน้อยเนาะใช่ไหม
ร้อนหน่อย
ร้อนน้อย
เดี๋ยวเอาไปผนัง
ทั้งที่ร้อนหน่อยหาซื้อง่าย
สวยจะตายนี่พ่อนี่ทำให้ละเอียด
อืม
ประตู
เดี๋ยวผมไปทำงานต่อสักครู่ก่อน
ดูต้นไม้เก่าด้วย
ขาก็ไม่ดีมอดเนี่ยผมยังไม่หายจากที่เลยฉีดยาก็เลี้ยวกินยาก็เลี้ยว
อีกอีกว่าเมื่อไรจะได้ลงครับอาจารย์
เดี๋ยว ผมซ่อมมันนี่ให้เสร็จก่อนอันที่ว่าเสียอยู่นี่
ประมาณประมาณ คาดว่า คาดว่า
ผมกล่าวว่าต้องบ่มีนี่สี่ห้าวันรับรองอยู่แล้ววัน
อาทิตย์
เออคิดถึงเต็มที่ผมนัดเขาไว้ละนัดของไอ้อยู่จตุจักรก็ไว้ละ ตอนนี้จัก
งั้น งั้นอยู่ขึ้น ขึ้นแบบไปรอดีกว่าขึ้นแบบไปรอช่างอันนึงรอช่างอย่างนี้ได้ไม่ต้องค้ำหา
ว่าไอ้อย่างนี้ถ้าอย่างนั้นนะอย่างดีเลยเดี๋ยวถ้าว่าน้องมีแบบแล้ว
แบบเข้าหนึ่งต้น
เนี่ย
กินน้ำอิ่มถึงแล้ว กินน้ำร้อนพอ ละลายไขมัน